สวัสดีค่ะ พบกับ Doung channel นะคะ วันนี้พามาเที่ยวภูเก็ตค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ มาดูของกินกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดนะคะ มาเที่ยวงานเนาะ งานเปิดหาดภูเก็ตนะคะ คั่วเกาลัดเนาะ อุ๊ยน่าทานมาก อุ้ยแมงทอดนะคะ สกอร์เปียนเนาะ รถด่วน จิ้งหรีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดเส้นข้าวน่าทานทั้งนั้นเลย แล้วก็จะเป็นน้ำเนาะ น้ำต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ชุบนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ผลไม้เคลือบน้ำตาลเนาะ พามาชมงานค่ะ ของกินของขายเยอะแยะเลย ลูกชิ้นนึ่งเนาะ ลูกชิ้นนึ่งนะคะ น่าทานมากเลยนะ ผลไม้ ผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ อุ๊ย ข้าวหลาม ข้าวหลาม น่าทานมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ ยำลูกชิ้นเนาะ ไม้ละ10 บาท อันนี้เป็นอะไร อุ๊ย กุ้ง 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 กุ้งแม่น้ำเนาะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกบ้านเรานะคะ ไส้กรอกไส้อั่วนะคะ ข้าวโพด ลำไย น้ำลำไยจุกๆเลยค่ะ โอ้โห ลำไย สักแก้วสดชื่นเลยนะคะ น้ำลำไย อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร ซูชิค่ะ ซูชินะคะ อุ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้น ยำลูกชิ้นนะคะ ยำลูกชิ้นเนาะ ผลไม้ปั่นค่ะ โอ้ ซีฟู้ด ซีฟู้ด กุ้ง กุ้งมังกรตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ของขายหลากหลายนะคะ งานเปิดหาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแมงทอดเช่นเคยค่ะ มีหลายร้านนะคะ แมงทอด จิ้งหรีดเนาะ อันนี้อะไร อุ้ย บาร์บีคิวค่ะ น่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นไส้กรอกเนาะ ไส้กรอก ไส้อั่ว ลูกชิ้นทอด ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่าง ไม้ละ20น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ใครชอบบ้างเอ่ย อุ้ย อันนี้หอยนางรมค่ะ หอยนางรมนะคะ จัดเป็นเซตเลยค่ะ เป็นชุด อันขนมเบื้อง อุ้ยอุ้ยของหวานก็มาค่ะ อันนี้เป็นอะไร โอ้ อะไร เทเลยากิเหรอ ไข่เทเลยากิหรือว่าอะไร เป็นเกี๊ยวนะคะ อันนี้เกี๊ยวซ่าเนาะ เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว วิน่าทานทั้งนั้นเลย มีหลากหลายเนาะ เกี๊ยว มีหลายไส้นะคะ เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ เกี๊ยว อุ้ยสายไหมสายไหม สมัยเด็กๆจะชอบนะคะ อันนี้ข้าวหมกไก่ค่ะ ข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่เนาะ ไก่ทอด ข้าวเหนียวก็มีค่ะ ข้าวเหนียวใส่ไก่เนาะ อุ้ยป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น น่าทานทั้งนั้นเลยเนาะ ของกินหลากหลายชนิดนะคะ งานเปิดหาดที่ภูเก็ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมปังเนาะ โดนัท หลากหลายหน้านะคะ เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ อุ๊ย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  ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นฮอทดอกนึ่งเนาะ อินทผลัม เกาลัดนะ อุ้ย อันนี้เป็นแพ็กเกจเลยค่ะ หอยนางรมเนาะ เป็นชุดๆเลยค่ะ น่าทานมาก หอยนางรม ชุดละ 5-6 ตัวเนาะ น้ำจิ้มแซ่บๆ ใครชอบทานบ้างเอ่ย อันนี้ก็เป็นไอศกรีมนะคะ ไอศกรีมมะพร้าวเนาะ มีท็อปปิ้งหลากหลายนะคะ เติมได้เลยนะคะ ท็อปปิ้งหลากหลาย มีหลากหลายชนิดค่ะ ท็อปปิ้งเนาะ มะพร้าวอ่อน ไอศกรีมมะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็อันนี้จะมีน้ำผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ มาเที่ยวงานเปิดหาดกันค่ะ หาดป่าตองนะคะ น้ำส้ม น้ำกระเจี๊ยบ มีหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้เป็นลาย ดวงก็เรียกไม่ถูกนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เป็นมะพร้าวเนาะ บ้าบิน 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 โอ้ บ้าบิน อันนี้ก็จะเป็นน้ำเสาวรส น้ำมะนาวนะคะ แตงโมเนาะ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมู น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ซี่โครงหมูย่างนะคะ ซี่โครงหมูย่างบาร์บีคิวเนาะ มีน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นกุ้งแม่น้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ใครชอบเนาะ ใครชอบซีฟู้ดนะคะ อันนี้ปูนะคะ กรรเชียงปูนะ อันนี้ก็เป็นหอยนางรมเป็นชุดอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็มาร้านนี้ก็เป็นเกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวเนาะ เกี๊ยวปู น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็มาอีกร้านหนึ่งซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งแล้วก็บาร์บีคิวเนาะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะอาหารนะคะอุ้ยน่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นซิกหลอดบ้านเราเนาะ หมูพวงหมูพวงค่ะน่าทานทั้งนั้นเลยเนาะ อันนี้ทานทอดเรียบร้อยแล้วนะหมูพวง อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยสดนะคะ ทุกอย่างน่าทานหมดเลยค่ะ งานเปิดหาดภูเก็ตนะคะ โอ้ อันนี้ทอดสดๆใหม่ๆเลยนะหมูสามชั้นทอด ข้าวยำนะคะ ข้าวยำ น่าทานมากค่ะข้าวเหนียวไก่ก็มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย ของขายหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้ก็ซี่โครงหมูเนาะ ข้าวโพดเครื่องยำนะคะอุ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะยำซีฟู้ด อันนี้ก็มาร้านเกี๊ยวอีกแล้วค่ะ มีหลากหลายร้านเนาะร้านเกี๊ยว มีหลาย อันนี้ก็มาดูเต้น ซุมบ้านะคะ ที่ป่าตองนะหาดป่าตองงานเปิดหาดป่าตองนะคะ เต้นซุมบ้ากันค่ะ เนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เที่ยวหาดป่าตองกันค่ะ ภูเก็ตนะคะ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเนาะพาเที่ยวชมงานของกินหลากหลายชนิดค่ะ แล้วก็ มาเต้นมาดูการเต้นซุมบ้าเนาะ สนุกสนานค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ น่าเที่ยวค่ะ ที่ภูเก็ตนะคะ หาดภูเก็ตนะคะ นักท่องเที่ยวหลากหลายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาดูการเต้นซุมบ้าใกล้ๆเลยค่ะ น่ารักนะคะได้ออกกำลังกายด้วยเนาะเต้นหน้าหาดบรรยากาศดียามเย็นนะคะ งานเปิดหาด ป่าตองนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ดวงพามาเที่ยวภูเก็ตเนาะ เปิดหาดนะคะ เปิดหาดป่าตองภูเก็ตค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ป่าตองนะคะ ป่าตองบีชซอยบางลาค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ